สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ กับการเรียนรู้ พระที่เราชื่นชอบที่ศรัทธานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จทั้งสามวัด หรือว่าพระเกจิอาจารย์ทั่วไปนะครับ ที่เรารู้จักและศรัทธานะฮะ เป็นการศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ อย่างมีความสุขนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสพบกันกับคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับ อืมอย่างนี้มั้งครับให้ดูก่อนชมก่อนนะครับ เคยเห็นไหมครับ กับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้าย ที่เป็นเนื้อสังคโลก องค์นี้แตกหักแล้วครับ ครึ่งหนึ่ง เมื่อสามปีที่แล้วนี่เองนะครับ แตกหักเมื่อสามปีที่แล้วนี่เอง แตกหักอย่างไรนั่นหรือ นี่ครับ กระทบกับพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อโลหะปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อชินตะกั่ว กระทบกับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้จึงทำให้เกิดการแตกหักนะครับ อ่าเรามาชมด้านหลังครับ ผมลืมหยิบอีกเส้นด้ายอีกพิมพ์หนึ่งมา เป็นเส้นด้ายพิมพ์เดียวกันเลยนะฮะ แต่ว่าเนื้อไม่ใช่นะครับ แต่ผมก็เก็บไว้นะเพราะเป็นพิมพ์เดียวกัน เก็บไว้ไว้แสดงไว้เพื่อศึกษานะครับ แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูได้ดูได้เห็นนะครับว่าเนื้อที่เป็นเนื้อของวัดระฆังเป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็เนื้อที่ไม่ใช่เป็นเช่นไรต้องระวังครับ ต้องระวัง ชัดไหมครับ ชัดไหม ไม่น่าจะชัด จะปรับกล้องแป๊บครับ อ่า ชัดแล้ว เห็นไหมครับ เป็นพิมพ์เส้นด้าย ใหญ่ด้ายดี ใหญ่คือพิมพ์ใหญ่ ด้ายคือพิมพ์เส้นด้าย ดีคือพิมพ์เจดีครับ ใครมีทั้งสามพิมพ์นี้นี่ ถือว่าสุดยอดนะ แต่ผมเป็นคนบุญน้อยครับ ไม่มี ไม่มีพิมพ์เจดี ดูครับ ในส่วนบริเวณนี้เนื้อกระเทาะนะฮะ ต่อไม่ได้นะฮะ แต่ส่วนที่แตกนี้คือต่อได้นะครับ กระเทาะกับพระสมเด็จเนื้อชินเมื่อสามปีที่แล้ว นะฮะ เป็นเนื้อสังคโลกครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมเอ่ย ดูนะครับ พิมพ์นี้นี่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หลายคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า พิมพ์นี้พิมพ์เส้นด้ายของวัดระฆังนี้ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ เป็นพิมพ์เดียวกับบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมก็มีพิมพ์นี้นะครับ เพราะว่าบางขุนพรหมก็ใช้พิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังก็มี ครับ บางคนรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ ผมมีภาพการถ่ายตอนที่แตกหักนะครับ ตอนพระที่พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้แตกหัก ผมได้ถ่าย เนื้อหามวลสารนะด้านด้านในนะครับ ของสมเด็จวัดระฆัง ที่สามารถดูชัด ถ้าดูข้างหน้าไม่ชัดให้ดูข้างหลังนี่ครับ เนี่ยฮะ ด้านข้าง นี่ครับมาแล้ว ครับ นี่ฮะใครมีความเห็นใครมีความเห็นต่างครับ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ไม่มีถูกผิดหรอกครับ มาเรียนรู้ร่วมกัน นะครับ นี่จุดที่แตกหักนี้นะครับส่องกล้องเข้าไปนี่เต็มเลยนะมวลสาร นะครับพอแตกหักครึ่งก็มองเห็นด้านในชัดเลยไหมครับ ถ้าเป็น เก๊ก็จะประกอบด้วย ปูนปลาสเตอร์เยอะเลยฮะ อันนี้เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ผสมกับดินสอพอง เป็นพิมพ์หลังเรียบนะ พระสมเด็จเสร็จทุกราย ถ้าไม่ศึกษานี่เสร็จแน่แล้วครับ อยากได้พระสมเด็จเพราะว่าพระสมเด็จแพง ขายได้องค์นึงก็รวยแล้ว คิดง่ายๆอย่างนั้นก็ หลงป่าแล้วครับ เสร็จแน่ เคยมีเมียฝรั่งติดต่อมาครับให้ช่วยจัดการเรื่อง พระสมเด็จให้ แล้วก็ส่งภาพมาให้ดู พ่อตาซื้อ พระสมเด็จไว้เยอะ มีลูกเขยเป็นฝรั่งร่ำรวยมีเงินทอง ซื้อไว้เยอะซื้อเพราะชอบศรัทธา สุดท้าย เมื่อหมดอายุไขก็ ผู้อยู่ผู้ดูแลก็ไม่ได้รู้จัก นะครับ เอาไปขายก็ขายไม่ได้ นะครับส่งภาพมาให้ดูโอ้โห หมดเงินไปสิบกว่าล้าน บล็อกโรงงานทั้งนั้น นะครับเก๊ทั้งนั้นเลย นั่นเป็นเพราะว่า ขาดการศึกษาใฝ่รู้นะครับชอบอย่างเดียวไม่ได้นะครับ การชอบพระสมเด็จเนี่ยนะจะวัดไหนก็ตามหรือว่าพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นใดก็ตามนะ ถ้าชอบแล้วไม่ศึกษานี่เสร็จหมดครับ นั่นนะครับ คิดเห็นเป็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ครับ เป็นเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อออกมาโทนขาวนะครับ ตอนที่พระกระทบกันแล้วแตกหักนี่ พอผมเห็นแล้วนี่หัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยฮะ เพราะว่า <coughs> พิมพ์เส้นด้ายนี่ก็พยายามรักษาให้ดีแต่ก็อุบัติเหตุจนได้นะ เนี่ยครับ เวลาสังคโลก พอติดต่อกันได้ก็โอเคในระดับหนึ่งนะฮะ ใหญ่ได้ดี ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครมีความคิดเห็นต่างกันนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับด้วยหลักการเหตุผลนะครับเรียนรู้ร่วมกันนะครับศึกษาร่วมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นการเปิดโอกาสพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับกับการเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมมีแต่ความสุขครับ ได้สิ่งในทิ้งที่พึงปรารถนานะครับ สวัสดีครับ